เคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอตัว vivo วาย สิบสอง เอส กันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีจอชุดก่อนนะครับจอชุดแล้วก็ เซตกาวนะครับจอตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับจอ วาย ยี่สิบ ได้นะครับแล้วก็แนวทางการเปลี่ยนมันจะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับกับ วาย ยี่สิบ เพราะว่าแนวทางการแกะมันจะคล้ายๆกันนะครับ เราก็ต้องมีจอชุดนะครับแล้วก็มีต้องมีกาวหนึ่งหลอดนะครับผม อ่าจอชุดกาวหนึ่งหลอดแล้วก็เซตไขควงนะครับส่วนมากนะครับเวลาเราซื้อจอชุดมาจาก ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามร้านมันจะมีเซตไขควงมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเซตให้ดูมันจะเป็นเซตอย่างนี้ครับ เซตไขควงเซตตัวแกะนะครับ ขอแคปรูปไปทำปกนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแหล่งซื้อจอกันก่อนไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับผมเผื่อท่านผู้ชมบางคนอยากจะลองซื้อมาเล่นดูนะครับซื้อมาลองเล่นลองเงี้ยลองซ่อมดูนะครับมันทำไม่ยากนะครับแค่เปลี่ยนจอ ให้เราเข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่าจอนะครับตามด้วยชื่อรุ่นที่เราจะเปลี่ยนนะครับเช่นท่านผู้ชมจะเปลี่ยน วาย ยี่สิบ ก็ search ไปคำว่าจอ vivo วาย ยี่สิบ นะครับของผมจะเปลี่ยน vivo วาย สิบสอง ก็จะ search ไปคำว่า vivo วาย สิบสอง ครับ เวลาเราซื้อจอนะครับให้เราซื้อตรงรุ่นเลยนะครับซื้อเป็น วาย สิบสอง เอส เลยร้านเขาจะหยิบ วาย ยี่สิบ หรือว่า รุ่นอื่นมาให้ก็บางทีมันใช้ร่วมกับจอรุ่นอื่นได้นะครับแต่เวลาเราสั่งให้เราสั่งจอตรงรุ่นของเครื่องเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับคำค้นหา keyword ในการ search นะครับจอ vivo วาย สิบสอง เอส นะครับมันก็มีหลากหลายราคามี แปดร้อยอ่ะถ้าเซ็ตแปดร้อยมันก็จะแพงหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีกาวมีไขควงแถมมาให้นะครับเจ้านี้ อย่างเช่นเจ้านี้ถูกหน่อยนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทก็มีกาวมีไขควงแถมให้เหมือนกัน เจ้านี้แถมฟิล์มนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ มันก็มีหลากหลายราคานะครับลองเลือกดูในอินเทอร์เน็ตนะครับทุกวันนี้มันจะ เข้าหาเข้าถึงง่ายนะครับ อะไรหรือว่าวิธีการเปลี่ยนการซ่อมมันอยู่แค่ปลายนิ้วมือเรานะครับขั้นตอนก็สามารถเปิดดูใน YouTube ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม เริ่มแรกครับถอดถาดซิมมาก่อน นะครับถอดถาดซิม แล้วก็ต้องมาแกะฝาหลัง จะบังเบอร์ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตไปแปะเบอร์ลูกค้าไว้ก่อนครับ มาครับ เราจะต้องเริ่มแกะฝาหลังชั้นแรกขึ้นมาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเอาเคสกลางถึงจะสามารถเข้าถึงเคสกลางได้ เราต้องหาแผ่นเหล็กอย่างนี้มาด้วยนะครับแผ่นเหล็กหรือว่าอาจจะเป็น ประยุกต์พลิกแพลงดูนะครับบัตรเติมเงินคีย์การ์ดแข็งๆก็ได้ครับเสาะเข้าไปประมาณนี้ ครับ นี่ครับประมาณนี้ พอเราเปิดเราเปิดร่องเปิดแผลได้ประมาณนี้ค่อยเปลี่ยนมาเป็นเทปใสนะครับ เพราะว่าการที่ใช้ไอ้โทษทีครับเป็นปกใสนะครับการที่ใช้ปกใสในการแกะแทนเหล็ก ตามจริงจะใช้เหล็กไล่กรีดก็ได้แต่มันจะกินสีนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นปกใสเพื่อไม่ให้สีมันร่อนนะครับตัวนี้ เราใช้เหล็กเพื่อแค่เปิดแผลให้เฉย ปกใสก็แนะนำว่าเป็นปกที่แข็งๆสักนิดนะครับมันจะได้ตัดกาวที่ขาดใครจะหยอดน้ำยาเลี้ยงก็ได้แต่ตัวนี้ผมจะไม่หยอดเพราะว่าบางทีหยอดมันก็ ฝาหลังมันรูนะครับสีมันอ่อนถ้าเป็นสี สีทึบๆอย่างนี้มันมีสิทธิ์ที่จะด่างนะครับเวลาเราใช้น้ำยา แต่ถ้าเป็นสีสว่างก็สามารถหยอดน้ำยาเล็กน้อยได้ครับ ฝาหลังตัวนี้มีความยืดหยุ่นนะครับไม่ต้องกลัวแตก ออกมาแล้วครับประมาณนี้ นะครับในทางการแกะ กาวเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราติดกาวใหม่ซ้ำเข้าไป ลืมเปิดไฟให้ท่านผู้ชมโอเคครับ ทีนี้ครับต่อมาให้เราขันน็อตครับผม ขันน็อตปกติได้เลยเดี๋ยวนะอ่าใช่ครับต้องถอดเคสกลางขึ้นมาก่อนนะครับ อ๋อแต่ว่า วาย สิบสอง เอส หรือว่า วาย ยี่สิบ อย่าลืมจุดนี้นะครับมันจะมี ผมมันถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดตัวครอบตัวนี้มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับให้เราปลดแบตออกก่อนเลยครับผมปลดแบตแล้วก็ปลดตัว แพรนะครับแพรสแกน แพรสแกนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแพรสแกนนิ้ว เพราะถ้าไม่ปลดตรงนี้มันมีสิทธิ์ที่จะขาดครับ ขันน็อตครับผม พอขันน็อตแล้วนะครับให้เราแกะได้เลยครับผม ขันน็อตครบทุกจุดนะครับทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างประมาณนี้ โอเค สิบอกแล้วสามารถใช้เล็บได้นะครับถึงขั้นตอนนี้ แล้วก็ดันออกไปข้างหลังเลยครับ ระวังแพ้นะครับช่วงนี้จะมีแพ้สแกนนิ้วอยู่ ปุ่ม home ครับ มันจะเป็นแพรปุ่ม home กับสแกนนิ้วมันจะเป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้ นี่ครับ อ๋อ ตัวนี้คือแพรปุ่ม home แพรเล็ก ให้เราปลดออกก่อนนะ เพราะบางทีถ้าไม่ปลดแล้วเผลอกระชากเคสมันมีสิทธิ์แตกได้นะครับตัวนี้ อ๋อ มันมีสิทธิ์แพรหักนะครับตัวที พอเราเข้าถึงตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกเลย ถอดขั้วแบตเลยครับ ถอดจอครับ อันนี้ใครจะ test ก่อนก็ได้นะ แต่ผมจะชอบแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยว test เดี๋ยวเอาจอขึ้นจาก body ก่อนค่อย test เครื่องทีเดียวนะครับอันนี้ จอขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดตัว body นะครับ เราก็ต้องไปไล่ขูดรอบๆนี้ออกนะครับผม ขูดเศษกระจกนะครับ เศษกระจก เศษกาวนะครับ กาวเก่าออก หาไขควงปากแบนก็ได้ครับ มาค่อยๆถู ค่อยๆออกนะครับ เศษกาวก็จะออก โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดนะครับ เอาเศษกาวเก่าออก เอาเศษกระจกออกก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เอาแปรงมาปัดๆสักหน่อยนะครับ บางทีเศษกระจกมันตกลงไปอยู่ในเคสกลางนะครับ เรามองไม่เห็นเพราะมันเป็นเศษเล็กๆใสๆนะครับ หาอะไรแปรงๆมาปัดหน่อย โอเคครับ ต่อมาครับ เอาจอใหม่ที่เราซื้อมานะครับ ตามร้านหรือตามเน็ตมา test test ก่อนติดกาวจริงนะครับ ใส่ลงไปเลย สอดเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดลงไป พลิกมาด้านหลังครับ แปะแพรจอลงไปครับ ไล่กรีดนะครับ แล้วก็ใส่แบตครับ ให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องที่ข้างๆได้เลยครับ เพื่อทำการ test จอก่อน อ่า ก่อนเราใส่กาวจริงนะครับ เพราะจอต้องมีการ test test touch screen ก่อนนะครับ ว่าจอมันโอเคไหม มัน touch รวนหรือว่ามัน touch เพี้ยนไหมนะครับ แล้วก็ลองปรับแสงดูปรับแสงก่อนนะครับ ด้านแรก โอเค ปรับแสงผ่านนะครับ ลอง test กดเลขดู ตัวเลข ตัวเลข ตัวโทรนะครับ ผมต้องหาตัวโทรก่อน สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม โอเคครับ test ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะแช่ไปที่แอปใดแอปหนึ่ง แล้วก็ลองให้แอปมันวิ่งตามมือเรานะครับ เราก็ลองลากลากวนๆดูครับ ว่าจอมันวิ่งไปได้ทุกจุดไหมนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เป็นอันผ่านนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาเลย เราก็ปิดเครื่องลงเลยครับติดกาวได้เลยนะครับ ถอดแบตออกครับได้ลักษณะนี้ก็เอากาวครับมาบีบใส่ได้เลย ตรงนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่กาวมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สังเกตดูนะครับ vivo oppo จะมีเซ็นเซอร์ทุกรุ่นนะครับ vivo Y พวก Y เก้าหนึ่ง Y สิบสอง Y สิบห้า Y สิบเจ็ด จะอยู่ตรงนี้ส่วนมาก แต่ตัวนี้ถ้าเป็น Y ยี่สิบ รุ่นใหม่ๆจะอยู่เหมือนกับคล้ายๆของ oppo ครับ มันจะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ เราจะไม่เอาอะไรไปถมนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการรับสายโทรเข้าโทรออกหรือจอมันจะไม่พักนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่แค่ขอบๆครับ ใส่แค่ประมาณนี้พอ กาวจะหมดแล้วมา เปลี่ยนกาวก่อนนะครับ กาวมันบีบไม่ค่อยออกหลอดนี้มันแข็งนะครับ หลอดใหญ่มันจะบีบง่ายนะครับ ใส่เล็กน้อยครับ ประมาณนี้ มาก็เป็นการลงกาวจริงเลยนะครับ สอดแปะเข้าไปก่อนครับ แล้วก็แปะจากล่างไว้ครับ แล้วก็ค่อยประกบข้างบน ลูบกาวส่วนเกินที่มันออกมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอแห้งแล้วค่อยมาลูบ เพราะว่ามันจะไม่เนียนนะครับ ให้เราลูบไปไว้ก่อนเลย แล้วมันจะเนียนนะครับตอนนี้ เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ ลูบกาวแล้วนะครับ ก็สามารถประกอบออกประกอบจริงได้เลยนะครับ ใส่แพรจอลงไป ตามด้วยแพรแบต ตามด้วยใส่แบตเตอรี่ครับ ตามด้วยเคสกลางครับ บีบบีบกดกดขอลงไปเลยครับ มันจะลงตามร่อง ตามด้วยใส่ตัวปุ่ม สแกนนิ้วครับกับปุ่มโฮมจะอยู่อันเดียวกันจะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้เราใส่เข้าไป โอเคครับ ต่อมาครับเทสเปิดเครื่องก่อนก็ได้ครับ เปิดติดปกติแล้วครับ ใส่รหัสซิมเลย มันต้องใส่ตัวนี้ลงไปก่อนหรือเปล่าใช่แล้ว เราพลาดหนึ่งขั้นตอนครับ ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดแบบผมนะดูคลิปจบก่อนสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ ค่อยทำเพราะว่า มันจะต้องใส่ตัวนี้ลงไปก่อน ใส่ตัวครอบบอร์ดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ ประกอบผิดก็แค่ถอดออกแล้วก็ประกอบใหม่ก็ได้นะครับไม่เป็นไรมันไม่เสียหายนะครับ ใส่ตัวนี้ลงไปก่อน เช็คแพรกล้องด้วยนะครับว่ากล้องหลุดไหม เพราะกล้องมันแพรกล้องมันชอบหลุดรุ่นนี้ โอเค ต่อมาครับขันน็อตเข้าก่อนเลยครับมันจะมีน็อตตัวเล็กนะครับตัวเดียว อยู่ที่ตรงนี้ น็อตตัวเล็ก อยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนั้นตัวใหญ่หมดเลย อย่าลืมใส่แพรสแกนนิ้วด้วยนะครับเพราะว่าถ้าลืมใส่แล้วเผลอไปติดกาวฝาหลังแล้วมันจะแก้ยากนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นขั้นตอนการขันน็อตครับไล่ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลย โอเคครับ ต่อมาครับ หลังจากเราขันน็อตครบทุกจุดแล้วนะครับ มันได้ในลักษณะประมาณนี้ครับ เราก็จะทากาวกันนะครับ จริงๆอ่ะ ใครจะใช้เป็นสองหน้า สาม เอ็ม ก็ได้นะครับ มันก็จะดีหน่อย เพราะว่าคนที่จะแกะซ่อมเครื่องต่อจากเราฝาหลังมันจะไม่ร่อนนะครับ แต่ในกรณีนี้ ถ้าผมจะไปใช้สองหน้า สาม เอ็ม ท่านผู้ชมจะทำตามผมไม่ได้นะ ผมก็จะใช้เป็นกาวติดจอธรรมดาเลยนะครับ มันจะได้เซฟต้นทุนเราด้วย เราก็จะใช้ กาวติดจอไปเลย หรือใครจะใช้แบบนี้ก็ได้ ถ้าแบบนี้มันก็จะดีหน่อย เพราะว่า คนที่แกะเครื่องซ่อมต่อจากเราฝาหลังมันจะไม่ลอกนะครับ แค่นั้นเองข้อดีของมัน แล้วก็มันจะไม่ต้องรอกาวแห้ง แต่ถ้าใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ บีบตามรอยเดิมของเขาเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสตอนบีบ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดกาวไว้หน่อย พลิกมาครับผม แปะได้เลย แค่นี้ครับ แล้วก็เอายางมารัดนะครับ มารัดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำเครื่องไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะขอปิดไปเพียงแค่นี้นะครับผม แต่ไว้รับชมกันต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ